ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเจหลวงนะครับ วันนี้ก็ผมจะพาพี่น้องมาดูข่าวที่ สูญเสียของทหารกบฏมินออนไลน์นะครับ จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เรามาดูกันที่ทหารมินออนไลน์สูญเสียนะครับ ยอดความสูญเสียของทหารพม่านั้น เสียชีวิตเกือบสองร้อยกว่านายแล้วนะครับ มาดูที่กระเด็ง แยกแยะ ความเสียหายนะครับ และสถิติการสู้รบ กันดีกว่านะครับ ตัวเลขยอดเสียชีวิตของทหารพม่า ครั้งนี้ ได้รับเปิดเผยโดยพันเอก ชอเคลอโดกระชกกองกำลังกองทัพปลดปล่อย กะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยงแห่งชาติหรือ เค เอ็น แอล เอ ซึ่งเป็น ปีกทางทหารของสหภาพกะเหรี่ยงแห่งชาติหรือ เค เอ็น ยู ซึ่งกล่าวว่านับตั้งแต่เกิดความตึงเครียดภายหลังกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ กองพลที่ห้าบุกยึด ฐานที่มั่นพม่ากองพลน้อย สามสี่เก้าฝั่งตรงข้าม ว่านแม่สามแลบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา และฐานทะเลท่า ของพม่าอีกแห่งหนึ่ง ในวันเดียวกันแต่คนละเดือน คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ การสู้รบกันตั้งแต่ในวันนั้น จนถึงต้นเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่มีทหารพม่าเสียชีวิต รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนแล้วนะครับ ในจำนวนนี้มีนายทหารระดับพันเอก และพันโท รวมอยู่ด้วย อีก อีกสองร้อยยี่สิบคน ได้รับบาดเจ็บ ส่วนกองกำลังกะเหรี่ยงเสียชีวิตเก้านายอีกสิบนายได้รับบาดเจ็บในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทหารพม่าโจมตี ด้วยเครื่องบิน ยี่สิบเจ็ด เที่ยว บินระดมยิงด้วยปืนใหญ่ ยี่สิบเจ็ด ลูก มีการปะทะ รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ด ครั้ง นอกจากนี้จากบันทึกเสียอีกว่า มีการยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้าน และ เลือกสวนไร่นา ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง ชาวบ้านสิบสี่เสียชีวิต จากการโจมตีทางอากาศ ยี่สิบแปด คนได้รับบาดเจ็บ บ้านเรือนเสียหาย ยี่สิบ หลังคาเรือน ขณะนี้ทหารพม่ามีการเสริมกำลังลงอยู่เรื่อยๆ ที่ กบฏมินอ่องหล่ายนั้นสั่งการให้ กวาดล้างชนกลุ่มน้อยหรือ ที่ติดอาวุธตามแนวพรมแดนต่างๆ หรือในตัวเมืองของรัฐฉาน ทุกที่ทุกจังหวัดนะครับ เพราะว่าแผนการมินออนไลน์นั้น จะทำแบบนี้นะครับ ให้ พี่น้องประชาชนอยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับ มาดูที่นี่ที่ เค ไอ เอ กันอีกนิดหน่อยนะครับ ที่ เค ไอ เอ ก็เพชรจริงๆนะครับ เค ไอ เอ เข้าจัดการทหารมินออนไลน์ แบบว่า ข้าไม่กลัวหรอก ตาต่อตาฟันต่อฟันปืนต่อปืน ใจวัดใจ แต่ทหารมินออนไลน์ช่วงนี้ ขวานหนีเลยนะครับ ใจพอ ต่างกับ เค ไอ เอ ใจเกินร้อยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆยกนิ้วให้เลยนะครับ เค ไอ เอ สุดยอดครับ เขาฆ่าจัดดูผู้ลุกผู้ลุกลามเข้ามาในพื้นที่ของ เค ไอ เอ รัฐกิจนั้นก็ ทั้ง กองอากาศหรือ ทั้งบนดินนะครับที่เข้ามารบกับ เค ไอ เอ นะครับที่จังหวัดภาคเหนือนะครับ เหมือนบางคนบางกลุ่มนะครับ ยังไม่เห็นจัดดูเลยนะครับจริงๆจริงๆสักครั้งก็ไม่เห็นเลยครับบางกลุ่มไม่เห็นจัดดูแต่ตั้งใจฆ่าสายเลือดตน และเอาเปลี่ยนเอาตาย นะครับสายเลือดตนเอง อย่างนั้นนะครับ เริ่มต้นทักทายเพื่อนๆนะครับที่มาดูกันรัฐฉานเหนือนะครับที่เป็นชาวไทยใหญ่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่กดขี่หรือ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตนเองนะครับ กลุ่มแง้เอาตายและสายเลือด เดียวกันเองนะครับที่เป็นนรก มีจริงนะครับ หรือ มีอยู่ที่ไหนฟ้าสวรรค์ มีตาจริงหรือ ไงมองไม่เห็นหรือ มันเป็นแค่เครื่องปลอบใจเท่านั้น ไม่ว่าสวรรค์นั้น ฟ้าหรือสวรรค์บนดิน ใครๆก็ต้องการ ในชาตินี้นะครับ ปัจจุบันวันนี้ใครก็ต้องการทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้ามันมีได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้าได้ยิ่งดี สำคัญเอาวันนี้ กับปัจจุบันให้ได้ก่อน จะดีนะครับพี่น้องไทยใหญ่รัฐฉานใต้ที่เสียสละให้ว่านเมือง ว่านเมืองและ ประเทศชาติตนเองนะครับ ที่รักประชาชน หรือ ปกป้องประชาชนนะครับ ที่เป็นทหารที่เป็นทหารรัฐฉานเหนือนั้นเป็นของชาวไทยใหญ่ พูดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าข้างในไม่ใช่นะครับทรหดโหดร้าย ฆ่าประชาชน กดขี่ข่มเหงประชาชนนอกจากไม่มีประโยชน์ แล้วมีแต่เสียนะครับคนกลุ่มนั้นไม่มีประโยชน์เลยนะครับไม่มีที่พักพิงเลยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยใหญ่รัฐฉาน นะครับ เพราะว่ากลุ่มไทยใหญ่รัฐฉานเหนือนั้นเอาเผ่าอื่นมาเป็นหัวหน้านะครับ เพราะว่าเขาไม่ตั้งใจทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับเพราะว่าเปิดศึกกับ พวกเดียวกันสายเลือดเดียวกันนะครับ ที่เสียก็คือลูกน้องนะครับลูกน้องและชื่อเสียงเสียหายหมดเลยนะครับตอนนี้ คนที่ทรหดหักหลังชาติสายเลือด เพื่อผลประโยชน์นะครับ เพื่อผลประโยชน์ตนและพวกส่วนมาก กลุ่มที่ชอบ ทรยศเพื่อผลประโยชน์ มักตกเป็นลูกไก่นะครับ เป็นลูกไก่ในกำมือเขาจึงอยากให้เอาแผ่นดินหรือ ว่านเมืองให้คนอื่นนะครับ คนอย่างนั้นมันไม่ใช่ ว่าจะปกป้องว่านเมือง ตนเองให้ได้นะครับ แล้วก็เรากลับมาดูที่พี่น้องกะเหรี่ยงนะครับที่อพยพมาในพม่าที่เป็นสงครามกันอยู่ตอนนี้นะครับ ชาวกะเหรี่ยงในเมียนมา ที่มีทั้งเด็กและทารกผู้สูงอายุยังหลบหนีการสู้รบและอาศัยอยู่ ตามปึงฝานะครับ บริเวณแถว อิตุทะ ตรงข้ามกับแม่ชะแดงนะครับอำเภอแม่ชะแดงชาวบ้านกะเหรี่ยงกลุ่มนี้ยังไม่อพยพเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เพราะกังวลความ ปลอดภัยและ การผลักดันกลับประเทศ แม้ในช่วงสอง ถึงสามวันที่ผ่านมา จะไม่มีการปะทะ กันระหว่าง ทหารพม่าหรือเมียนมา กับทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ในพื้นที่ มีรายงานว่าชาวกะเหรี่ยง ที่อพยพเข้าไปในฝั่งไทย ที่มีอยู่ราว สองพัน กว่าคนนะครับ ยังคงกังวลสถานการณ์ สู้รบในพื้นที่ ยังไม่อยากกลับบ้านหรืออยากกลับประเทศนะครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ ที่ เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือในกลุ่มรัฐฉาน หรือ ตามพรมแดนหรือในตัวเมืองต่างๆนะครับ ที่เกิดสถานการณ์บ้านเมืองก็เกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ ต้นเดือนมา ในระยะสี่เดือนนี้แล้วเต็มๆนะครับยังไม่ถอยเลยนะครับประชาชนก็พยายามสู้กบฏมินอ่องหลายต่อไปอยู่นะครับเพราะว่ากบฏมินอ่องหลายนั้น พยายาม กดขี่ประชาชนใช้อาวุธหรือ สลายการชุมนุมใช้ด้วยอาวุธนะครับเรื่อง การ จับประชาชนก็มีอีกมากนะครับที่เสียก็เสียมากนะครับ เรื่องการข่าวในวันนี้ก็คือ เป็นข่าวการสูญเสียของทหารพม่านั้น ที่สู้รบกับ ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ นะครับมีแค่นี้นะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับต่อไปก็ค่อยมา ปะเจอกันอีกนะครับถ้ามีข่าวใหม่ผมจะเอามาเล่าให้พี่น้องฟังต่อไปนะครับ สุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe และกดกริ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านและที่ให้กำลังใจผมมานะครับ ทุกคอมเมนต์และทุกข้อความนะครับ ที่พี่น้องมารับชมทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับ